คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรื่องจากเมลครับเป็นเรื่องของคุณไมตรี
อืม ครับ
ครับชื่อเรื่องว่า ดวงไฟที่ไม่ยอมดับ
ดวงไฟที่ไม่ยอมดับ
ครับผม
อืม
เป็นย้อนกลับไปเมื่อประมาณปีห้าสี่ครับช่วงนี้อ่ามันจะเป็นตอนที่เกิดน้ำท่วมใหญ่
ครับ อืม
ครับคุณไมตรีเนี่ยเป็น ช่างไฟประจำหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งครับเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมในครั้งนั้น
ครับ อืม
ก็เวลาที่มีน้ำท่วมเนี่ยถ้าระดับน้ำมันสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาก็จะต้องต้องทำการตัดไฟ
อืม
นะในวันนั้นในคืนนั้นเนี่ย ระดับน้ำมันสูงจนจนถึงจุดวิกฤตละเขาเลยต้องตัดไฟทั้งหมู่บ้าน
ครับ
แต่ว่าในตอนกลางคืนครับมีลูกบ้านเนี่ย ร้องเรียนมาว่าได้ยินเสียงเหมือนไฟช็อต
อืม
เป็นเสียงไฟจีแบบแอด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 นะครับ
ครับ
ที่เสาไฟในทางเดินของหมู่บ้าน
อา
ซึ่งลักษณะทางเดินของหมู่บ้านเนี่ยจะเป็นทางเดิน เชื่อมต่อไปอีกฝั่งหนึ่งเป็นทางเดินเล็กๆอะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีแบบป่ารกๆด้านข้างทางฮะ
อืม
แล้วก็จะมีพวกเสาไฟ แล้วมีไฟส่องสว่างอย่างเงี้ยตามทางแต่ว่าตอนนั้นไฟมันดับหมดแล้ว
ครับ
คุณไมตรีเนี่ยเขาก็เลย งงว่าเอ๊ะเขาตัดไฟไปแล้วนี่ทำไมมันถึงยังมีไฟอยู่
อา
ไฟมันช็อตตรงไหนก็เลยเดินไปดูครับไปกับเพื่อนของเขาสองคน
อา
พอไปถึงจุดนั้นเนี่ยเขาก็เห็นว่าเออมันมีไฟช็อตอยู่จริงๆครับ
ครับ
อากาศตอนนั้นเดินลุยน้ำไปเนี่ยก็พยายามมองดูว่าไอ้ไอ้ที่ไฟมันช็อตมันเกิดขึ้นเพราะอะไรก็
อืม
สันนิษฐานว่าอาจจะเป็นขั้วที่มันหลวมหรืออะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อืม
ก็เลยบอกให้เพื่อนของเขาเนี่ยไปปิดเบรกเกอร์อีกอีกครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ก็บอกกันบอกเฮ้ยไปปิดเบรกเกอร์ให้หน่อย
อืม
จังหวะที่โยกเบรกเกอร์ลงมา ไอ้ไฟตัวเนี้ยมันหยุดครับ ตอนนั้นน่ะคุณไมตรีกำลังจะเดินจะเดินเข้าไปเพื่อที่จะไปตรวจสอบ
ครับ
เขากลับสังเกตว่ามันมีดวงไฟดวงหนึ่งครับเป็นดวงแบบสีส้มๆทะลุ
อา
ออกไปจากอีกฝั่งหนึ่งอะครับที่ที่ทางเดินเชื่อมไปเนี่ยเขาก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเรามันยังมีไฟอยู่เนี่ยแสดงว่าก็ยังเสี่ยงอยู่นะ
ครับ อืม
ก็เลยบอกให้เพื่อนเนี่ยสับสวิตช์ไฟลงอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แต่ปรากฏว่าสับลงไปเท่าไหร่ครับไฟดวงนั้นมันก็ยังติดอยู่
ครับ
คุณไมตรีก็เลยเดินไปตรวจสอบด้วยตัวเองครับ
อ้อ
ระหว่างที่เขาเดินลุยน้ำไปเนี่ย เอ่อเขาเห็นไอ้ดวงไฟดวงนี้มันก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆมันเป็นดวงไฟของ
อ้อ
ของเสาไฟที่ส่องสว่างนี่แหละครับ
อา
แต่ว่าไอ้ดวงแต่เสานั้นอ่ะมันล้ม
ครับ
มันไฟมันก็เลยอยู่ต่ำใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็เดินเข้าไปเรื่อยๆสิ่งที่เขาเห็นครับมันไม่ใช่ดวงไฟ
ครับ
แต่เป็นใบหน้าของหญิงแก่คนหนึ่งที่เหมือนมีแสงไฟเนี่ยส่องอยู่ครับและลอยอยู่ตรงนั้น
อืม
ลักษณะใบหน้าเนี่ยเป็นใบหน้าแบบเหี่ยวย่นเลยครับแล้วก็มีกระดำกระด่างเหมือนกับว่าโดนไฟไฟไฟไหม้อะครับ
อืม ครับ
ตอนนั้นคุณไมตรีเห็นก็เลยแบบตกใจแล้วก็ วิ่งหนีออกมาฮะตะโกนโหวกเหวกโวยวายผีหลอกผีหลอกผีหลอก
อืม อืม
เพื่อนเขาก็เลยแบบเฮ้ยเป็นอะไร เขาก็เล่าเหตุการณ์เนี้ยให้เขาให้เพื่อนฟังว่าเออเนี่ยมันมีเจอผีตรงนี้ตรงนี้มองไปก็ยังเห็นดวงไฟดวงนี้อยู่
ครับ อืม
เพื่อนก็เลย ผีอะไรวะ ตาฝาดหรือเปล่า
อา ไฟหรือเปล่า?
อ่าก็เลย จูงมือครับเดินกลับไปดูอีกครั้งหนึ่ง
อา อา
ปรากฏว่าพอเดินกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเนี่ยมันคือไฟจริงๆครับแต่ว่าเป็นไฟที่เหมือนกับว่า
อา
เอ่อมันมีไฟหลงเหลืออยู่อะครับแบบลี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 อะครับ
ๆครับ
คุณไมตรีก็เลยแบบเออเอามันมันเราตาฝาดจริงเหรอเนี่ย ก็เลยพยายามหาต้นตอของเจ้าสายไฟเนี้ย
ครับ
ดูว่าทำไมไฟมันยังเหลืออยู่
อืม
เขาก็เลยใช้ไฟฉายเนี่ยส่องไปเรื่อยๆครับปรากฏว่าเขาไปเจอกับศพ ผู้หญิงแก่คนหนึ่ง
เฮ้ย
ถูกไฟช็อต
อา
ก็คือลักษณะเนี่ยน่าจะเสียชีวิตมาสักสองวันแล้ว
ครับ
ก็แบบว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่อะไรให้มาจัดการนะครับเรียบร้อยก็คือตัดไฟก็คือไฟดวงนั้นก็ดับไป
อา อา
ก็เจ้าหน้าที่มาชันสูตรพลิกศพปรากฏว่าก็สุดท้ายแล้วเขาถูกไฟช็อตเสียชีวิตตรงนั้นจริงๆก็ลักษณะมันคืออย่างที่เขาเห็นเลยอะครับ
อา อา ๆ อืม
เป็น ถูกไฟไหม้ก็คือช็อตจนถูกไฟไหม้อะครับก็
ครับ
อุ๊ยครับขออภัยครับ
อืม
อ่าหญิงแก่คนนั้นเนี่ยเป็น เหมือนกับเป็นคนที่เขาเก็บของเก่าในพื้นที่แล้วก็ตอนที่น้ำท่วมเนี่ยเขาอาจจะเดินเข้าไปในจุดนั้น
ครับครับ อาโอ้โฮ
แล้วก็ถูกไฟช็อตเสียชีวิต อะไรประมาณเนี้ยครับคุณไมตรีเขาก็เลยสรุปว่าถ้าวันนั้นเนี่ยเขาไม่โดนไม่โดนหลอกก่อน
อา อา
เขาอาจจะเดินเข้าไปแล้วก็ไปโดนไฟช็อตเหมือนกัน
ตัวตายตัวแทน
ใช่ครับ
อืม
ก็ตีเอาไว้สองแบบว่าอาจจะมาช่วยหรืออาจจะมาขอความช่วยเหลือ
อืม อืม
ก็ก็เป็นได้
อืม
เรื่องทั้งหมดก็จะประมาณนี้ครับผม
คือถ้าไม่เดิน ถ้าเดินเข้าไปตรงนั้นคือตายนะ
ตายครับ
โดนไฟช็อตแน่นอนก็อาจจะเป็นว่า
<laughs> ใช่
อ่า หลอกให้เข้าไปเหรอ?
ขิงว่าเขาเขาเขาน่าจะมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่าเพราะว่ามันไม่มีใครเห็น
แต่แต่แต่ถ้าไม่โดนหลอกก่อน ต้องเข้าไป
ครับ ก็คือใช่ถ้าถ้าไม่โดนหลอกก่อนเขาจะเข้าไปไอ้ตรงจุดที่มันเป็นไฟช็อตครับ
เออ ใช่ ถูกไง แสดงว่าเหมือนมีบางอย่างให้เขาเดินเข้าไปตรงนั้น
แต่
แต่เหมือนมีอะไรแหละบางอย่างมาช่วย
ใช่ ใช่
ทีนี้มันก็จะมองได้หลายมุมว่าตกลงเขาโดนหลอกเข้าไป เพื่อให้เป็นตัวตายตัวแทนแต่เอ้ย
ครับ ครับ
ไม่เอาดีกว่า เอ้ย ช่วยไว้ก่อนเว้ย อ่ะ อ่ะ ยังไงถูกป่ะ
ครับผมก็มองได้สองสองแบบครับ
เออ เออ เออเออนะครับ
ก็ถือว่าโชคดี
แต่เรื่องฟืนไฟ เรื่องไฟฟงไฟฟ้า เรื่องอะไรพวกนี้ก็ต้องระมัดระวัง
ครับ
นะครับ ยิ่งช่วงน้ำท่วมตอนนั้นหรือว่า เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเชื่อเหอะฮะว่าเดี๋ยวฝนก็จะเริ่มชุก
ครับ
ฝนก็จะเริ่มตก ทีนี้แต่เรื่องของฟืนไฟระบบไฟฟ้าอะไรต่างๆ อันนี้ก็ต้องระมัดระวัง แล้วยิ่งบ้านเราเมืองเรานะ
ครับผม
เอาจริงๆ ไฟสายไฟบางทีมันห้อยลงมา
ใช่
เดินผ่านเนี่ยมันเฉียดหัวฟิว
ไม่รู้จะโดนช็อตเมื่อไหร่ครับ
น่ากลัวนะ อันตรายจริงๆนะ
ครับผม
เออ นะครับ ถ้า ถ้าไม่ใช่สายไฟห้อยลงมาก็จะเป็นสายสื่อสาร
ครับ
อ่า ที่แบบเราเคยเห็นไหมขี่มอเตอร์ไซค์มาโดนสายแบบ
โดนเกี่ยวโอ้โหน่ากลัว
หงายท้องเลยนะเออ
ใช่
แล้วสายเล็กๆพวกนี้คมนะครับ
ครับผม
อันตราย อ่านะ
ก็ ต้องระวัง
บางทีแบบ อ่าหล่นลงมาจากการเกี่ยวของรถ
ครับ
บางทีหล่นลงมาจากการที่ อ่าทางสายสื่อสารเนี่ยมันถูกดึงมามากเกินไป
ครับ
แล้วมันก็หย่อนลงมา
ใช่ครับ
อันนี้ก็ระมัดระวัง
ใช่ครับ
นะครับก็เป็น Unseen Thailand
Unseen Thailand
ที่เราก็จะได้เห็นกันหลายที่
ครับ
ไปดูได้
ส่วน ถ้าน้ำท่วมเนี่ยอ่าถิงไปอ่านมาเขาแนะนำว่าให้เดินเลี่ยง
อืม อืม
ที่เป็นเสาไฟฟ้าครับให้เดินเลี่ยงอย่างน้อยเนี่ยห้าเมตร ถ้าเราต้องเดินลุยน้ำท่วมอะครับเพราะว่าระยะของของไฟฟ้าที่มันรั่วเนี่ย
อืม อืม
มันจะอยู่ในระยะประมาณห้าเมตรถ้าเราเดินไปแล้วตึ้งไปเนี่ยเสร็จเลย
พูดยากเหมือนกันนะบางทีแบบ
ครับ มันจำเป็น
ใคร ใครจะกล้าเดินเลี่ยงอ่ะบางทีน้ำท่วมมองไม่เห็นไงแต่เรารู้ว่าไอ้แนวเสาไฟตรงเนี้ยอ๋อมันเป็นถนนแน่ๆแต่ถ้าเราเดินเลี่ยงไปอ่ะมันเป็นน้ำหรือเปล่าวะ
ใช่ใช่ ครับ ไม่รู้ไป ไปตกท่อ
โอ้โหหนักไปกว่าเดิมอีกบางทีก็พูดยากนะ
ครับผมก็ก็เป็นเป็นวิธีการระมัดระวังในเบื้องต้นครับผม
เออ ดูดีๆ ดูดีๆเอาเพื่อความปลอดภัย
ครับ
นะครับก็ จริงเหรอห้าเมตรนี่มันน้อยมากเลยนะคือมันน่าจะไปไกลกว่านั้นปะวะ
เป็นเป็นเป็นวงกลมอะครับห้าเมตรเป็นวงกลม
หรอ อ๋อ
ครับโดยประมาณ
แต่มันก็ มันก็มันก็แรงอยู่นะ
แรง
ใช่ไหมมันแรงนะ
<laughs> ครับ
เออ
น้ำเป็นตัวนำไฟด้วย
ครับอ่ะนั่นคือเรื่องจากเมล
ครับผม
นะครับดวงไฟที่ไม่ยอมดับ
ครับ
นะฮะอย่างที่บอกว่าเผื่อท่านไหนที่อาจจะไม่สะดวกในการโทรศัพท์มาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ก็ฝากมาเป็นเรื่องราวพิมพ์มาเป็นตัวหนังสือ
ครับ
แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของรายการที่ the ghost radio thailand at gmail dot com นั่นเอง
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่ง เรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก